สวัสดีครับ วันนี้มีทัศนคติของชาวกัมพูชา เกาะโนเรียเซทเทลไลท์ซิตี้เมกะโปรเจกต์ จีนเป็นชาติที่เข้าไปลงทุนในกัมพูชามากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นระบบสาธารณูปโภค อสังหาริมทรัพย์ เกษตรกรรมอุตสาหกรรมการผลิตการท่องเที่ยว การค้าภายในและระหว่างประเทศ โครงการเกาะโนเรียเซทเทลไลท์ซิตี้เป็นโครงการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดในกรุงพนมเปญ มีมูลค่ามากกว่า สองจุดห้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ครอบคลุมพื้นที่มากกว่า เจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด ไร่ เพื่อให้เป็นพื้นที่เชิงพาณิชย์ การท่องเที่ยวและแหล่งบันเทิง ที่อยู่อาศัย โรงเรียน ธนาคาร ศูนย์การแพทย์ และสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งโครงการนี้เป็นการถมที่ริมแม่น้ำโขงที่ไหลผ่านกรุงพนมเปญให้เป็นเกาะกลางแม่น้ำ โดยเป็นการร่วมลงทุนระหว่างจีนและกัมพูชา เมื่อโครงการแล้วเสร็จจะสามารถสร้างงานได้มากกว่า หนึ่งหมื่น ตำแหน่ง จากช่องคแมฟิวเจอร์ก็มีชาวกัมพูชาได้เข้ามาแสดงทัศนคติหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีทัศนคติกันอย่างไรบ้าง ทัศนคติของชาวกัมพูชาท่านแรกครับ ฉันรักและสนับสนุนบริษัทร่วมทุนจีนกัมพูชา อยากให้โครงการเกาะเมืองใหม่แห่งนี้มีสวนสาธารณะกลางเมืองขนาดใหญ่ที่สวยงาม เพื่อจะได้เป็นแบบอย่างให้กับโครงการอื่นในอนาคต ถ้าทำได้ฉันและประชาชนชาวกัมพูชา จะจดจำชื่อประธานบริษัทไว้ในใจตลอดไป ท่านต่อไปครับ สำหรับฉันโครงการนี้เป็นโครงการที่แย่ที่สุดถมที่ทำเป็นเกาะกลางน้ำถ้าเป็นทะเลก็ว่าไปอย่าง รู้ไหมสายน้ำโขงคือเส้นเลือดใหญ่ของคนกัมพูชา ที่หล่อเลี้ยงชีวิตคนกัมพูชามาตั้งแต่บรรพบุรุษ ทำไมพวกคุณต้องทำลายสิ่งแวดล้อมและธรรมชาติด้วย จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ครับ ถ้าแม่น้ำโขงเปลี่ยนชีวิตคนกัมพูชาก็เปลี่ยน จากสังคมเกษตรกรรมพึ่งพาอาศัยทรัพยากรที่แม่น้ำสายนี้มอบให้ก็จะกลายเป็นสังคมเมืองที่ทุกอย่างต้องซื้อ และแข่งแย่งเอาเปรียบซึ่งกันและกัน พูดมาแล้วเศร้า ท่านต่อไปครับ นี่คือโครงการพัฒนาจอมปลอม ที่นายฮุนเซนและนายทุนจีนรวมหัวกันหลอกประชาชน หลอกว่าประชาชนจะได้ประโยชน์อย่างนั้นอย่างนี้ เอาแค่เงินค่าเวนคืนที่ดินประชาชนในพื้นที่ยังไม่ได้เลย ถามจริงถ้าโครงการแล้วเสร็จประชาชนจะได้ประโยชน์อะไร ท่านต่อไปครับ ดูแผนผังและโมเดลของโครงการก็สวยดีนะ แต่ฉันว่าสะพานที่เชื่อมจากเกาะมาแผ่นดินใหญ่ควรจะมีมากกว่าหนึ่งแห่ง เอาสักประมาณสามแห่งด้านเหนือกลางและใต้ของเกาะกำลังพอดี พัฒนาต่อไปกัมพูชาที่รักของฉัน ท่านต่อไปครับ เป็นอีกหนึ่งโครงการอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่ของจีน ที่สร้างบนแผ่นดินกัมพูชาเพื่อรองรับการอพยพของคนจีน ที่จะเข้ามาทำมาหากินในกัมพูชา คนกัมพูชาท้องถิ่นหมดสิทธิ์ ต้องอพยพออกไปอยู่ชานเมืองหรือชนบทต่างจังหวัด ช่างน่าหดหู่ใจเหลือเกิน ท่านต่อไปครับ หนึ่งเดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่สร้างเมกะโปรเจกต์บนเกาะเทียม คงมีประเทศเพื่อนบ้านบางประเทศที่อิจฉากัมพูชา ยังไม่หยุดอยู่แค่นี้ กัมพูชายังมีอีกหลายเมกะโปรเจกต์ที่กำลังดำเนินการก่อสร้างในกรุงพนมเปญ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ครับ ทุนจีนเพื่อคนจีนบนแผ่นดินกัมพูชา ฉันว่าประเทศเพื่อนบ้านไม่น่าจะอิจฉาเรา แต่เขาอาจจะรู้สึกสมเพชและสงสารคนกัมพูชาก็ได้ ฉันเดาว่าจะมีคนกัมพูชาไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ จากจำนวนผู้อยู่อาศัยทั้งหมดในโครงการนี้ ท่านต่อไปครับ ตอนนี้กัมพูชาของเราอาจจะพัฒนาไม่เท่าไทยแลนด์ แต่ก็ยังเหนือกว่าลาวและขยับเข้าใกล้เวียดนามมากขึ้น ขอเวลาอีกไม่เกิน สิบห้า ปีได้เทียบชั้นกับเวียดนามอย่างแน่นอน ขอแค่พวกเราอย่าหยุดพัฒนาและเลิกต่อต้านทุนจีน ท่านต่อไปครับ เจ้าของธุรกิจในประเทศไทยส่วนมากก็เป็นคนไทยเชื้อสายจีน ก็ไม่เห็นว่าพวกเขาจะกลืนประเทศไทยมีแต่ช่วยกันพัฒนาให้เจริญก้าวหน้า เพราะฉะนั้นคนกัมพูชาก็อย่าเป็นกังวลว่าคนจีนแผ่นดินใหญ่จะมากลืนกัมพูชา ท่านต่อไปครับ ตอนนี้โครงการดำเนินการก่อสร้างมาได้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว รัฐบาลแจ้งว่าช่วงดำเนินการก่อสร้างได้มีการจ้างงานมากกว่า เจ็ดพัน ตำแหน่ง คนกัมพูชาได้เป็นแค่แรงงานแบกหามราคาถูก ส่วนแรงงานที่ต้องใช้ทักษะฝีมือเป็นคนจีนทั้งหมด จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ครับ แล้วที่แจ้งว่าถ้าโครงการสร้างเสร็จจะสามารถสร้างงานได้มากกว่า หนึ่งหมื่น ตำแหน่ง นั่นคงเป็นตำแหน่งงานของคนจีน ส่วนคนกัมพูชาคงมีไม่กี่คน สงสารคนกัมพูชาต้องนั่งมองคนจีนเข้ามากอบโกยผลประโยชน์ในชาติตัวเอง โดยที่ตัวเองทำอะไรไม่ได้ ท่านต่อไปครับ พวกเราควรเปลี่ยนชื่อประเทศจากกัมพูชาเป็นกัมพูไชน่าจะดีกว่านะ จะได้ไม่รู้สึกไม่ดีเมื่อเห็นคนจีนเดินเพ่นพ่านในกัมพูชา เพราะทุกวันนี้ในเมืองใหญ่ของกัมพูชา มองไปทางไหนก็มีแต่คนจีนและป้ายโฆษณาสินค้าเป็นภาษาจีนเต็มไปหมด ท่านต่อไปครับ กัมพูชาไม่มีอะไรต้องเสียและรออะไรไม่ได้อีกแล้ว เพราะการจมปักอยู่กับสงครามที่ยาวนานทำให้กัมพูชาล้าหลังประเทศเพื่อนบ้าน ความจริงก่อนยุคสงครามกลางเมืองกัมพูชามีขีดความสามารถในการแข่งขัน เทียบเท่ากับไทยแลนด์เลยนะ ท่านต่อไปครับ กัมพูชามีศักยภาพพร้อมที่จะก้าวเดินไปข้างหน้า เพียงแค่ก่อนหน้านั้นไม่มีเงินลงทุนในการพัฒนา แต่ตอนนี้จีนเป็นผู้นำเม็ดเงินเข้ามาลงทุนในกัมพูชา จนทำให้กัมพูชาพัฒนาอย่างก้าวกระโดด อย่าหยุดพัฒนานะกัมพูชา ท่านต่อไปครับ ใครจะว่ายังไงฉันไม่สน รู้เพียงแต่ว่าถ้าวันนี้ไม่มีทุนจีนเข้ามากัมพูชาก็คงไม่พัฒนาแบบก้าวกระโดดอย่างนี้ ก็เข้าใจนะว่าไม่มีอะไรได้มาฟรีโดยไม่มีสิ่งแลกเปลี่ยน ประเทศด้อยพัฒนาถ้าอยากพัฒนาก็ต้องยอมเป็นหนี้ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ครับ ก่อนหน้านั้นสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่มีอิทธิพลในกัมพูชา ก็ไม่เห็นจะช่วยอะไรกัมพูชา จนกระทั่งวันนี้จีนเข้ามาในฐานะพันธมิตรที่ช่วยเหลือกัมพูชาทุกด้าน ไม่แปลกที่คนกัมพูชาจะมองจีนเป็นมิตรมากกว่าสหรัฐอเมริกา ท่านต่อไปครับ ยังมีอีกสามโครงการขนาดใหญ่ในกรุงพนมเปญที่เป็นการร่วมทุนกันระหว่างจีนและกัมพูชา ถ้าแล้วเสร็จหมดทุกโครงการกรุงพนมเปญก็จะขยับเข้าใกล้คำว่ามหานครแล้ว ต่อไปคงต้องเรียกว่า มหานครพนมเปญ ท่านต่อไปครับ ที่ผ่านมาโครงการอสังหาริมทรัพย์ของจีนในกัมพูชา ก็ไม่เห็นว่าคนกัมพูชาจะได้รับผลประโยชน์เต็มเม็ดเต็มหน่วย ทุนจีนสร้างเพื่อคนจีนบนแผ่นดินกัมพูชา มันน่าเจ็บใจรู้แต่ไม่สามารถทำอะไรได้ ได้แต่ทำใจ ท่านต่อไปครับ ไชน่าทาวน์โมเดลต่อจากสีหนุวิล คนพนมเปญต้องเรียนภาษาจีนเพื่อใช้สื่อสารเวลาที่จะเข้าไปโครงการนี้ รับรองวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมของพวกคุณจะต้องเปลี่ยนไปอย่างแน่นอน ช่วงแรกอาจจะยังไม่ชินแต่ก็ต้องปรับตัวเองให้ได้ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ครับ เป็นเรื่องแปลกแต่จริงที่เจ้าบ้านต้องปรับตัวเข้าหาผู้มาอาศัย ความเจริญก้าวหน้าที่มาพร้อมกับวัฒนธรรมใหม่ ซึ่งแตกต่างกันมากทั้งภาษาและสังคม อนาคตข้างหน้าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นขอให้คนกัมพูชาอย่าลืมรากเหง้าของตัวเอง ท่านต่อไปครับ ถ้าความเจริญก้าวหน้าของประเทศต้องแลกด้วยสัมปทาน เก้าสิบเก้า ปีฉันไม่เอาหรอกนะ เก็บแผ่นดินเอาไว้ให้ลูกหลานได้ทำมาหากินจะดีกว่า เพราะถ้าความเจริญไม่มาธรรมชาติก็ไม่ถูกทำลาย อย่างน้อยก็หากินกับธรรมชาติได้ ท่านต่อไปครับฮุนเซนไม่ได้รักประชาชนของตัวเอง เขายินดีและสนับสนุนนายทุนจีนให้เข้ามาครอบงำกัมพูชา เพื่อกอบโกยผลประโยชน์ของคนในชาติ นี่เป็นเพียงแค่การเริ่มต้น ต่อไปถ้าคนจีนเข้ามาเยอะกว่านี้ คนกัมพูชาจะกลายเป็นพลเมืองชั้นสอง ท่านต่อไปครับ อย่าคิดอะไรให้มากนัก นักลงทุนทุกคนต่างก็หวังผลประโยชน์กันทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นจีน ไทยหรือญี่ปุ่น อยู่ที่พวกเราชาวกัมพูชามากกว่า จะปรับตัวให้ทันยุคทุนเสรีได้มากน้อยแค่ไหน ถ้าปรับได้เร็วก็เหนื่อยน้อย จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ครับ ใช่ ยุคนี้คือยุคทุนเสรี ใครมีมากกว่าก็ลงทุนได้มากกว่า ผลตอบแทนก็ต้องได้มากกว่า มันคือตรรกะที่เข้าใจกันได้ อย่าต่อต้านทุนจากต่างประเทศโดยเฉพาะทุนจีน เพราะถ้าจีนถอนทุนออกจากกัมพูชา กัมพูชาจะมีสภาพเหมือนเพิ่งออกจากสงคราม ท่านต่อไปครับ ตอนนี้พวกเราอาจจะยังไม่รู้สึกอะไรมากนัก แต่คนที่จะได้รับผลกระทบโดยตรงคือลูกหลานของพวกเราที่จะเกิดมาในอนาคต ซึ่งพวกเราเองก็ไม่รู้ว่าการเข้ามาของทุนจีนมากมายขนาดนี้ จะมีผลดีผลเสียมากน้อยเพียงใด ท่านต่อไปครับ ฉันว่ากฎหมายคุ้มครองสิทธิพลเมืองกัมพูชาควรแก้ไขใหม่ เพราะฉันรู้สึกว่ากฎหมายข้อนี้จะเอื้อประโยชน์ให้แก่นักลงทุนต่างชาติมากเกินไป เช่นคนจีนทำผิดกฎหมายกัมพูชา แต่พวกเขาจะได้รับสิทธิพิเศษเหนือกฎหมายกัมพูชา จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ครับ เรื่องนี้ฉันเห็นด้วย มีกรณีที่คนจีนเมาแล้วขับรถชนคนกัมพูชาตาย เขาแค่จ่ายเงินค่าสินไหมแต่ไม่โดนกฎหมายลงโทษ ในข้อหาเมาแล้วขับรถชนคนตาย ทำเหมือนชีวิตคนกัมพูชา มีค่าแค่เศษเงินของคนจีน ท่านต่อไปครับ ใครต้องการสนับสนุนทุนจีนเหมือนกับนายฮุนเซนก็ตามใจนะ ฉันละคนหนึ่งที่ไม่เอาทุนจีน เพราะฉันรู้สึกว่าจีนเอารัดเอาเปรียบกัมพูชามากเกินไป ให้กู้เงินดอกเบี้ยต่ำแต่ต้องจ้างบริษัทจีนคนงานจีน และทำสัญญาสัมปทาน เก้าสิบเก้า ปีอีกด้วย ทัศนคติของชาวกัมพูชาท่านสุดท้ายครับ ทำไมต้องต่อต้านทุนจีน ใช่ว่าจีนจะลงทุนแค่เฉพาะในกัมพูชา ประเทศเพื่อนบ้านของเราจีนก็เข้าไปลงทุน ลาวไทยเมียนมาเวียดนาม หรืออาจจะทั้งอาเซียนก็ได้ อย่าคิดมากพี่น้องชาวกัมพูชา เพราะนี่คือโลกของทุนนิยม นี่เป็นทัศนคติบางส่วนของชาวกัมพูชา ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นทัศนคติของคนทั้งชาติครับ